คืนฝนตก สุนัขตัวหนึ่งเห่าข้างหลุมศพไม่หยุด ใครจะรู้ ว่าภายใต้ดินหลุมนั้น ซ่อนความจริงสุดสยองของผู้กองสมชาย เมื่อโลงถูกเปิดออก ความลับที่ถูกฝังไว้กลับฟื้นคืนชีพ และสิ่งที่ปรากฏ ไม่ใช่ศพของเขา เรื่องนี้จะทำให้คุณไม่กล้ามองสุสานเหมือนเดิมอีกต่อไป ค่ำคืนหนึ่ง ลมเย็นพัดผ่านสุสานเงียบ เสียงเห่าของสุนัขตัวหนึ่งดังขึ้นไม่หยุด เห่า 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 มันคือเจ้าทองดีสุนัขคู่ใจของผู้กองสมชาย มันยืนอยู่ข้างหลุมศพ ขุดดินด้วยอุ้งเท้า น้ำลายหยดเปื้อนดิน สายตาของมันเต็มไปด้วยความกังวล ชาวบ้านที่ผ่านไปหยุดมอง พากันพูดว่ามันคงคิดถึงเจ้านาย แต่เสียงเห่ากลับแปลก แผ่วบ้าง ดังบ้าง เหมือนจะเตือนอะไรบางอย่าง คืนแล้วคืนเล่า เจ้าทองดีไม่ยอมไปไหน มันนั่งเฝ้าหลุมศพด้วยสายตาเศร้าลึก จนตำรวจเวรเริ่มสงสัย เปิดโลงดูอีกทีดีไหม เสียงสารวัตรดังขึ้นในความเงียบ ไฟฉายส่องไปยังหลุมที่ถูกขุดขึ้น กลิ่นดินเปียกคลักคลุ้ง หัวใจของทุกคนเต้นแรง มือของเจ้าหน้าที่ค่อยๆเปิดฝาโลง เสียงเหล็กเสียดกับไม้ดังเบาๆ สุนัขเริ่มคราง เสียงสั่น แสงไฟส่องเข้าไปในโลง เงาอะไรบางอย่างสะท้อนกลับมา ไม่ใช่ภาพของร่างนิ่งสงบ แต่คือ แต่คือเงาเคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับมีบางสิ่งยังอยู่ข้างใน เสียงร้องของเจ้าทองดีดังลั่น มันกระโจนเข้าใกล้โลง ขู่ต่ำในลำคอ ขนทั่วตัวตั้งชัน ทุกคนชะงัก ไม่มีใครกล้าเข้าไปต่อ สารวัตรสูดหายใจลึก ค่อยๆยกไฟฉายขึ้นอีกครั้ง แสงส่องทะลุฝุ่นในอากาศ ฝาโลงเปิดออกเต็มที่ ทันใดนั้น กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงพุ่งออกมา ทุกคนยกมือปิดจมูก แต่สิ่งที่เห็นทำให้ทุกสายตาเบิกกว้างด้วยความสยอง ในโลงไม่ใช่ร่างผู้กองสมชาย มีเพียงชุดเครื่องแบบตำรวจ ที่ถูกพับเรียบร้อย วางทับไว้บนโครงกระดูกของคนอื่น เสียงหนึ่งดังลอดจากมุมหลุม คล้ายเสียงข่วนจากใต้ดิน หัวใจทุกคนเต้นแรง เจ้าทองดีเห่าใส่พื้นโคลนตรงปลายเท้าโลง ดินเริ่มขยับ เจ้าหน้าที่รีบใช้จอบขี่ออก ดินหล่นร่วงเป็นชั้น จนเห็นปลอกกระสุนสองสามนัดฝังอยู่ พร้อมซองปืนที่มีชื่อสมชายสลักไว้ นี่มันอะไรกัน สารวัตรพึมพำเสียงแผ่ว สายตาเขามองเจ้าทองดีที่ยังเห่าไม่หยุด น้ำตาไหลออกจากตาสุนัข มันหอนเสียงโหยหวน ดังก้องไปทั่วสุสาน จากมุมมืดข้างหลุม เงาร่างหนึ่งเดินออกมาอย่างช้าๆ ในชุดตำรวจเก่าเปื้อนเลือด ใบหน้าเต็มไปด้วยฝุ่นและรอยขีดข่วน สายตาคล้ายผู้กองสมชาย แต่ร่างนั้นซีดขาว ดวงตาไร้แววชีวิต มือที่สั่นเทากำลังถือกระดาษแผ่นหนึ่ง ลมแรงพัดจนกระดาษปลิวมาตรงเท้าสารวัตร เขาก้มลงเก็บ ตัวหนังสือที่ซีดเลือนอ่านได้ว่า ความจริงอยู่ใต้หลุมนี้ อย่าเชื่อใคร เสียงฟ้าร้องคำราม แสงแลบสว่างวาบ ทุกคนหันกลับไปที่ร่างนั้นอีกครั้งแต่ร่างผู้กองหายไปแล้ว เหลือเพียงกลิ่นอับของดินเปียก กับเสียงครางเบาๆของเจ้าทองดี ที่ค่อยๆนอนราบลงข้างโลง ใต้ฝ่าดินนั้น เหมือนยังมีเสียงบางอย่างเคลื่อนไหว เสียงเหมือนการหายใจแผ่วเบา แต่ชัดเจน ราวกับมีใครกำลังรอให้ใครสักคนขุดต่อ เสียงหายใจนั้นค่อยๆดังขึ้น เหมือนอยู่ไม่ลึกนักใต้พื้นดิน ทุกคนมองหน้ากันด้วยความกลัว ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว สารวัตรกัดฟันแน่น ขุดต่อ ขุดให้ถึง เสียงคำสั่งแข็งแต่แฝงด้วยความสั่น เจ้าหน้าที่สองคนยกจอบขึ้น ขุดลงตรงจุดที่เสียงนั้นดังออกมา ดินถูกตักขึ้นทีละชั้น กลิ่นเปรี้ยวของอากาศเก่าพวยพุ่ง เหงื่อไหลท่วมหน้าทุกคน แม้ในยามค่ำลมเย็นยังไม่อาจดับความร้อนจากความกลัว เสียงโลหะกระทบของแข็งดังขึ้น ทุกคนหยุดขุด มือหนึ่งเกื้อมไปปัดดินออก เผยให้เห็นกล่องเหล็กขึ้นสนิม กล่องนั้นมีตราตำรวจอยู่ตรงกลาง และมีคราบเลือดเก่าแห้งติดมุม สารวัตรยื่นมือไปเปิด ฝาเปิดออกอย่างฝืด ข้างในคือเอกสารเก่าเปื้อนเลือด รูปถ่าย หลายใบ ภาพผู้กองสมชายยืนคู่กับชายในเครื่องแบบอีกคน แต่ใบหน้าถูกขีดคร่อมด้วยหมึกแดง ใต้รูปนั้น มีจดหมายแผ่นหนึ่งเขียนด้วยลายมือรีบเร่ง ถ้าใครเจอนี่ จงรู้ไว้ฉันไม่ตายตามที่พวกมันบอก ฉันถูกฝังทั้งเป็น สารวัตรเผลอปล่อยกระดาษร่วงจากมือ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเอง เจ้าทองดีเห่าอีกครั้ง ดังยิ่งกว่าเดิม มันขุดตรงจุดถัดจากหลุม ขุดอย่างบ้าคลั่ง จนเล็บมันหักเลือดไหลเปื้อนดิน เจ้าหน้าที่รีบเข้าไปช่วย ทุกคนขุดต่อจนเห็นเศษผ้าเปื้อนเลือด พอเปิดออก ก็พบโครงกระดูกอีกชุดหนึ่ง มีป้ายชื่อสมชายติดอยู่บนอกเสื้อ ทุกคนเงียบงัน สารวัตรก้าวถอยหลังช้าๆ เขามองโครงกระดูกนั้น แล้วเหลือบไปเห็นโลงเดิมที่เปิดอยู่ข้างๆ ภายในมีโครงกระดูกอีกชุด ไม่ใช่ผู้กอง ไม่ใช่คนในรูปใดๆ มีศพสอง แล้วคนในโลงแรกเป็นใคร เสียงสารวัตรถามในความเงียบ ไม่มีใครตอบ เจ้าทองดีเห่าชี้ไปยังเงามืดข้างสุสาน ในเงานั้น มีร่างคนยืนอยู่เงียบๆ ร่างสูงในชุดตำรวจเก่า ใบหน้าซีด ไม่มีแววตา รอยยิ้มจางๆปรากฏบนมุมปาก มันยกมือขึ้น ช้าๆ ชี้ไปที่หลุมที่สอง ปากขยับเหมือนจะพูดอะไร แต่ไม่มีเสียง มีเพียงลมหายใจเย็นเยือกพัดผ่านแก้มทุกคน เจ้าทองดีหอนเสียงยาว เหมือนร้องเรียกใครบางคน แล้วร่างนั้น ค่อยๆเดินถอยหลังเข้าไปในเงาความมืด จนหายลับไป เหลือเพียงกล่องเหล็กในมือสารวัตรกับจดหมายอีกแผ่นที่ยังไม่ได้เปิด เขาค่อยๆคลี่ออก ลายมือเดียวกันนั้นเขียนไว้ว่า อย่าเชื่อใครในเครื่องแบบ พวกมัน อยู่ใกล้กว่าที่คิด เสียงลมพัดแรงอีกครั้ง ใบไม้ปลิวว่อน โคมไฟส่องหลุมสั่นไหวเหมือนจะดับ ในเงานั้น ดูเหมือนมีร่างบางอย่างกำลังยืนอยู่หลังสารวัตร นิ่ง ไม่ไหวติง สารวัตรรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆเป่ารดต้นคอ เขาหันกลับอย่างช้าๆ ไฟฉายในมือสั่นไหว แสงวูบไหวไปทั่วสุสาน ด้านหลัง ไม่มีใคร มีเพียงหมอกขาวลอยต่ำ แต่ใต้หมอกนั้น เห็นรอยเท้าเปื้อนดินชื้น เดินวนรอบหลุมศพเป็นวงกลม เสียงข่วนเบาๆดังขึ้นจากโลงที่เปิดอยู่ เหมือนเล็บกระแทกไม้ จึงจึงจึง เจ้าทองดีเริ่มเห่าอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงมันสั่น หางตก ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว สารวัตรยกปืนขึ้น ชี้ไปที่โลง ใครอยู่ในนั้น แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจที่ยังคงดังแผ่วเบาใต้พื้น จู่ๆฝาโลงขยับ เหมือนมีมือจากข้างในผลัก ไม้แตกดังกรอบแกรบ จนฝาเปิดออกเล็กน้อย มือซีดขาวโผล่ขึ้นมาจับขอบ ทุกคนร้องลั่น เสียงจอบหล่นกระแทกพื้น สารวัตรถอยหลังชนต้นไม้ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก มือค่อยๆโผล่ขึ้นมาอีกข้าง ตามด้วยแขน และส่วนหนึ่งของใบหน้า ที่ถูกดินฝังครึ่งหนึ่ง ผมเปียกเลือด ดวงตาปิดสนิทแต่ขยับเล็กน้อย เจ้าทองดีวิ่งเข้าไป มันไม่เห่า แต่นั่งลงข้างหลุม เลียมือที่สั่นนั้นเบาๆ เหมือนรับรู้ได้ว่าใครอยู่ตรงหน้า ผู้กอง เสียงหนึ่งแผ่วเบาหลุดออกมาจากริมฝีปากนั้น ทุกคนตกตะลึง สารวัตรก้าวเข้าไป เขามองหน้าชัดๆ ใช่ มันคือผู้กองสมชายจริงๆแต่ถ้าอย่างนั้น ศพที่อยู่ในโลงก่อนหน้านั้นคือใคร เขามองไปรอบๆ เห็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งหน้าซีด มือสั่นไม่หยุด สารวัตร ผม ผมจำได้ ศพในโลงแรก มันคือพันตำรวจเอกวิทยา ชื่อที่ถูกพูดออกมา ทำให้สารวัตรเย็นวาบทั้งตัว วิทย์ หัวหน้าตำรวจคนปัจจุบันของสถานี เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้น ดังมาจากด้านหลังสุสาน เหมือนเสียงคนแก่ ปนเสียงสะอื้น ทุกคนหันไป แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงเสียงลมพัดกระซิบผ่านหู อย่าเชื่อเครื่องแบบ สารวัตรมองลงที่ผู้กองสมชาย เขาพยายามจะพูด แต่เสียงขาดเป็นห่วง พวกมัน ฆ่าฉัน ปิดปาก เลือดซึมออกจากมุมปาก ในกล่อง มีชื่อ สารวัตรรีบเปิดกล่องเหล็กอีกครั้ง ข้างในซองเล็กสีน้ำตาล ภายในมีรายชื่อหลายคน ล้วนเป็นตำรวจระดับสูงในสถานีเดียวกัน และใต้รายชื่อเหล่านั้น มีคำเขียนไว้สั้นๆว่า พวกเขาฝังทุกอย่างไว้ที่นี่ เจ้าทองดีหอนอีกครั้ง เสียงดังยาว ฟ้าผ่าลงกลางสุสาน แสงสีขาววาบไปทั่วพื้นที่ ในเสี้ยววินาทีนั้น ทุกคนเห็นร่างสีเทาๆหลายร่าง ยืนอยู่รอบหลุม ในเครื่องแบบตำรวจ บางร่างไม่มีหน้า บางร่างมีรอยกระสุนที่อก พวกมันยืนเงียบ มองตรงไปที่สารวัตร ก่อนจะค่อยๆจมหายไปในดิน ฝนเริ่มตกหนัก โคมไฟดับลงหมด มีเพียงเสียงเห่าของเจ้าทองดี ดังสะท้อนอยู่ในความมืด แต่เสียงนั้นเริ่มแปรเปลี่ยน จากเสียงเห่า เป็นเสียงคราง คล้ายเสียงคน และในเงาสุดท้ายที่สายฟ้าแลบ สารวัตรเห็นดวงตาสีขาวคู่หนึ่ง มองตอบกลับมาจากในหลุม หัวใจของสารวัตรเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงฝนกระหน่ำลงบนพื้นดิน ดินกลายเป็นโคลนเหนียว แต่สายตาของเขายังจับต้องไปยังหลุมตรงหน้า ดวงตาคู่นั้น ยังมองกลับมาไม่กระพริบ มันไม่ใช่สายตาของคนที่ยังมีชีวิต แต่ก็ไม่ใช่ของศพที่ตายไปแล้ว สายตานั้นเต็มไปด้วยความโกรธ ความเจ็บปวด และคำถามที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เจ้าทองดีค่อยๆเดินถอยหลัง ขนของมันลุกชันทั่วตัว เสียงครางในลำคอดังต่ำ เหมือนพยายามเตือนอะไรบางอย่าง สารวัตรชี้ไฟฉายไปในหลุม แสงวูบไหวสะท้อนกับสิ่งหนึ่งในดิน มันคือเหรียญตราตำรวจ แต่ไม่ใช่ของผู้กองสมชาย เป็นของพันตำรวจเอกวิทยาชัดเจน ฝังอยู่ข้างโครงกระดูกที่เจอในโลงแรก พระเจ้า พวกเขาสลับศพ เสียงหนึ่งของเจ้าหน้าที่หลุดออกมาอย่างตกใจ สารวัตรหันขวับ หมายความว่ายังไง หมายความว่า ผู้กองสมชายไม่ตายตอนนั้น เขาถูกฝังทั้งเป็นจริงๆ ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากหลุม เสียงคล้ายคนพึมพำเบาๆ เหมือนคำสาปที่แผ่วลอดขึ้นมาพร้อมสายฝน พวกมันต้องชดใช้ สายฟ้าฟาดอีกครั้ง เงาในหลุมขยับ โครงกระดูกที่นิ่งกลับเริ่มเคลื่อนไหว มือขาวซีดเกื้อมขึ้นมา คว้าขาของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งไว้แน่น เขากรีดร้อง ล้มลงกับพื้นโคลน มือในหลุมดึงขาเขาอย่างแรง จนร่างถูกลากเข้าไปครึ่งตัว เลือดกระเด็นจากรอยเล็บที่ข่วน สารวัตรวิ่งเข้าช่วย คว้าแขนเจ้าหน้าที่ไว้ ดึงสุดแรงแต่แรงจากหลุมกลับดึงลงลึกกว่าเดิม เสียงกระดูกกลั่นดังกรอบแกรบ เจ้าหน้าที่คนนั้นหายวับลงไปในดิน เหลือเพียงหมวกตำรวจที่กลิ้งมาหยุดตรงหน้า ความเงียบเข้าครอบคลุม ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงฝน กับเสียงหายใจแรงของสารวัตร เจ้าทองดีเห่าอย่างบ้าคลั่ง กระโจนใส่หลุม แต่จู่ๆมันหยุดนิ่ง หันกลับมามองสารวัตร ตาสีดำของมันสะท้อนแสงสายฟ้า และในชั่วขณะนั้น สารวัตรเห็นดวงตานั้นเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่น เจ้าทองดีเขาเรียกเสียงสั่น แต่มันไม่ตอบ มันเห่าหนึ่งครั้ง ก่อนจะวิ่งเข้าไปในความมืดของสุสาน หายลับไปท่ามกลางเสียงฝนและหมอก สารวัตรหันกลับไปที่กล่องเหล็ก เอกสารในนั้นเริ่มเปียกน้ำ หมึกไหลเลอะจนแทบอ่านไม่ได้ แต่ในหน้าสุดท้าย ยังเห็นลายมือที่ขีดไว้ด้วยเลือดจางๆ คืนความยุติธรรมให้ข้า ทันใดนั้น แสงไฟจากไฟฉายกระพริบแรง เหมือนแบตจะหมด แต่ในแสงวูบสุดท้าย เขาเห็นเงาคนในชุดตำรวจหลายคน ยืนอยู่หลังหลุมศพ เรียงกันเป็นแถว แต่ทุกคนไม่มีหน้า ไม่มีตา มีเพียงรอยกระสุนกลางอก พวกมันค่อยๆก้าวเข้ามา เสียงรองเท้าบูต่อกระแทกพื้นเปียกน้ำ ดังแฉะ แฉะ กลิ่นดินเปียกและเลือดเก่าลอยอบอวน สารวัตรถอยหลังชนต้นไม้ใหญ่ เขาชักปืนขึ้น มือสั่น อย่าเข้ามา ใครก็ได้ อย่าเข้ามา แต่ร่างพวกนั้นยังคงก้าวเข้ามาเรื่อยๆ จนระยะห่างเหลือไม่ถึงสองก้าว ดวงตาสีขาวของพวกมันเริ่มเปล่งแสงจางๆ ส่องสว่างท่ามกลางความมืด และเสียงหนึ่งดังขึ้นจากทุกทิศทาง ไม่มีใคร พ้นกรรม เสียงนั้นดังพร้อมฟ้าผ่า แสงสีขาวปกคลุมทั่วสุสาน กลิ่นไหม้ลอยอบอวน ทุกอย่างดับวูบลงในพริบตา เมื่อฝนหยุด เจ้าหน้าที่ที่เหลือกลับเข้ามาดู พวกเขาพบเพียงหลุมเปิด กล่องเหล็กเปล่า และรอยเท้าของสุนัขหนึ่งตัว เดินวนรอบหลุม ก่อนหายไปในป่า ไม่มีใครพบร่างของสารวัตรอีกเลย มีเพียงปืนของเขา วางอยู่ข้างหลุม ปลายกระบอกหันขึ้นฟ้า และกระดาษแผ่นเล็กๆติดอยู่ใต้ด้ามปืน มีตัวอักษรเขียนด้วยเลือดว่า ความจริง ไม่เคยถูกฝัง รุ่งเช้าหลังคืนฝนตกหนัก หมอกหนาทึบยังคลุมทั่วสุสาน เสียงนกร้องแผ่วเบา แต่บรรยากาศกลับอึมครึมราวกับความตายยังไม่ยอมไป เจ้าหน้าที่ชุดใหม่เข้ามาตรวจพื้นที่ พวกเขาพบหลุมศพที่ถูกขุดค้าง กล่องเหล็กเปล่าถูกวางไว้บนป้ายไม้เก่า และรูปถ่ายผู้กองสมชายที่เปียกน้ำ แต่ยังเห็นรอยยิ้มจางๆเหมือนมีชีวิต ไม่มีใครพบร่างสารวัตร ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ มีเพียงรอยเท้าของสุนัข วนรอบหลุมเป็นวงสุดท้ายก่อนหายไปในแนวต้นไม้ หลายเดือนต่อมา สุสานแห่งนั้นถูกปิด ถูกประกาศเป็นพื้นที่ต้องห้าม แต่ทุกคืนฝนตก ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงเห่าของสุนัข ดังมาจากในหมอก พร้อมเสียงชายคนหนึ่งพูดซ้ำๆว่า คืนความยุติธรรมให้ข้า และทุกครั้งที่ฟ้าผ่า คนที่กล้าแอบมองเข้าไปในสุสาน ต่างพูดเหมือนกันว่า เห็นเงาในเครื่องแบบตำรวจ ยืนอยู่ข้างหลุมศพนั้น พร้อมสุนัขตัวหนึ่ง ที่ยังคงเฝ้าเจ้านายไม่ห่าง เรื่องราวของผู้กองสมชาย กลายเป็นตำนานในหมู่ตำรวจและชาวบ้าน ไม่มีใครรู้ความจริงว่าคืนสุดท้ายนั้นเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนรู้เพียงอย่างเดียว ความยุติธรรม แม้ถูกฝังไว้ใต้ดิน วันหนึ่งมันจะกลับมาลืมตาอีกครั้ง